โอเคอ่ะไป ได้
แล้วเห็นแล้ว
ไม่ตกใจเลย
เนาะก็เห็นแล้วใช่ไหมอ่ะ
หนูยังไม่เห็นยายายค่ะ
นี่ค่ะมะม่วงนะคะ คนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งค่ะ แล้วก็คนนี้ก็ขอกินด้วยนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หิวข้าวเลย
ไม่หิวค่ะเพิ่งกินนมไปค่ะ
มา มามันจะเป็นลูกกินกับยายมาแล้ว
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
ตอนนี้เรารอใครอยู่คะ
รอใครลูกตอนนี้เรารอใคร
รอใครคะ
คุณตาค่ะ
คุณคุณตาไปไหนคะ
คุณตาไปทำงานค่ะ
อืม
อ่าข้าวเย็นนะคะ อันนี้รอตาตาใช่ไหมคะ
จึ๊กจึ๊ก
ใช่ครับ เออใช่ครับ นี่
ลุงแดงลุงแดงพระโขนง
ลุงแดงคงไปด้วยเหรอ
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยหลานรอนานแล้วนะเนี่ย
ลุงด้วยด้วยลุงด้วยด้วย
อุ้ยอาแปวยำยำบักม่วงมาให้
บ่มีบักม่วงมันเหมือนแล้วไปเอาล้างได้ล้างบ้านบักสินในสองในสามหน่วยหน่วยที่หนึ่งไม่เห็น ลงไปใส่ว่าหมูเห็นสองหน่วย
นี่วัตถุดิบที่เรากำลังจะทำทำอะไรคะ
ยำขนมจีนค่ะ
วันนี้จะเป็นฝีมือของเชฟมือหนึ่งของที่บ้านเรานะคะ เพราะอีกมือหนึ่งไม่ว่างก็เลยเป็นมือหนึ่ง
อันนี้เป็นมือหนึ่งข้างบน อีกคนหนึ่งเป็นมือหนึ่งข้างล่างค่ะ
เออ
เรากินอยู่ค่ะ
อันนี้รอกินอยู่ อุ้ยตกใจหมดเลย
ไปกำลังจะไปเวทต้นเจอให้ พี่เกาะค่ะ
ทำอะไรนะ
พี่เกาะค่ะ
ไปทำอะไรนะ
ไปเวทต้นเจอค่ะ
เวะต้นจือ
ค่ะ
ให้พี่อะไรนะ
พี่เกาะค่ะ
พี่เกาะโอเคได้ไป ไปทำอะไรนะไป
ไปเวทค่ะ
ไปเวฟโอเคไปเวฟไปเวฟได้เลย บ้านคุณแม่นะคะ ก็จะมีแม่บ้านทั้งหมดประมาณสามคนนะคะ แต่สามคนนี้เขาจะพูด รู้เรื่องแหละ ใช่ไหมคะพี่วีนพูดรู้เรื่องใช่ไหมคะ
รู้เรื่องค่ะ
สั่งหนึ่งอย่างได้อะไรคะ
ได้สองอย่าง
ตอนนี้นะคะพวกเราก็รอคุณพ่อกลับมาจากอัดรายการนะคะ ซึ่งก็ไม่กลับมาสักทีเนอะ แล้วก็ยังมีนัดคุยกับคนนู้นคนนี้อีกเนอะ ก็เลยไม่ขึ้นมาสักทีตอนนี้กี่โมงละ เฮ้ยบอกด้วยดิไม่ได้เก็บไว้คนเดียว
หกโมงกว่าแล้ว
หกโมงกว่าแล้วพรุ่งนี้คุณพ่อต้องบินกี่โมงคะบินไปบินไปมาเก๊าอะ
ไม่รู้ ไม่รู้อะ
น่าจะตีสี่ตีห้าได้มั้งยังไม่กลับบ้านมานอนอีก
เอ้างี้พ่อตกเครื่องแล้วดิ
ทำไมอะ
ต้องบินตีสี่ตีห้านี่หกโมงกว่านะ
หกโมงเย็น
อ๋อ
นี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เก่งนะ เดี๋ยวนี้เก่งนะ อันนี้เป็นแก๊งดูละครค่ะ เป็นแก๊งดูละครนะคะเพิ่งทานข้าวเสร็จ เป็นแก๊งดูละครค่ะ เฮ้ย อันนี้คือหัวหน้าแก๊งค่ะ ชวนกันดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับยำขนมจีนฝีมือแม่บ้าน เอ อี ซี ของเรานะคะ อันนี้เป็น ยำบักม่วงนะคะ จากยายแปวนะคะ ส่วนอันนี้ตามสั่งซึ่งคนเนี้ย ซัดไปแบบเกือบหมดแล้วอะ
ตกใจหมดเลย
ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะไม่ใช่ของเอ็มเหรอ
โอ้ย
อุ้ยรีบไปเลยพ่อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก็ออกมา
ไปไหนมาคะทำไมเพิ่งมาคะ
ก็อัดรายการมา
อ๋อ เช้าที่จะถึงไปไหนคะไปเที่ยวไหนคะสงกรานต์
ก็จะไปฮ่องกงไปมาเก๊าครับ
ก็พูดไปเลยว่าไปมาเก๊าจะไปแวะฮ่องกงทำไมในเมื่อลงแต่มาเก๊าอย่างเดียว
ก็ไปช้อปปิ้งด้วย
ไง
ระวังระวังนะลูก
กินข้าวไปแล้วกินอีกอะเนี่ย
ข้าวเหนียว
อ่า สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ อันนี้อาแปวกับ คุณแม่นะคะ ถือว่าพี่สะใภ้ใช่ไหม
พี่สะใภ้จ้า
อ๋อ
พี่สะใภ้รับเพื่อนจ้า
<laughs>
ทั้งเพื่อนทั้งพี่สะใภ้
รุ่นเดียวกันใช่ไหม
จ้า
เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นทั้งพี่สะใภ้
จ้า
อ่าใส่แล้วนี่ใส่แล้วอืม โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ล้างเท้าให้ตาตาด้วยค่ะล้างล้างไง
ล้างยังไงคะ
ตาล้างล้างล้างเท้าให้ตาตาให้สะอาดสะอาดล้างไงคะ
อืม
อ่ะล้างเลยถูถู
เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเกาเดี๋ยวจักรจี้ โอ้ย
นวล
โอ้ย เออเอาละพอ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 ละ อืม
โอ้ยใช้ได้ด้วย
อืม
ล้างเท้าให้ตาตา อ่าแล้วเราก็พรมมือตาตาให้แล้วก็บอกว่า ให้ตาตาร่างกายแข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ
แข็งแรงนะคะ
เป็นร่มโพล่มไทร
เป็นร่มโพล่มไทร
ให้ลูกๆหลานๆนะคะ
ให้ลูกๆหลานๆนะคะ
ลูกหยานๆอะไรเนี่ย
อยู่พม่าเยอะ
หัว
อะไร
อ่ะพอแล้ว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 
อ่า
เล่นน้ำมากกว่า
อ่าอันนี้อ่า
ไหว้อันอันอันนี้ของของยายๆเอาไหว้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ให้พ่อร่างกายแข็งแรงร่มเย็นเป็นสุขสองอ่ะรักนะเมื่อกี้ยำมะม่วงมาเมื่อกี้
เอาแค่รักอย่างเดียวนะไม่เอาเลย
อ่ะจูบปากด้วยจูบปากเลยจูบปากเลย
ปากจะได้คุณแม่แล้ว
อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะอย่าเพิ่งอ่ะขวัญถุงจากบ้านเราซองนี้ให้คุณตาคนเดียว คนเดียวเต็มเต็มอ่าให้คุณตาคนเดียวเต็มเต็มและอย่าทะเลาะกันอ่ะล้างยาพูดว่าไงมาเมื่อกี้หมาพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรคะ
ครอบครัว
ขอขอให้
สุขภาพแข็งแรง
ใช่แล้วอะไรอีก
เก่ง
อ่ะให้ยายเรียนเก่ง
ๆยายเรียนเก่งนะยายนะยายเรียนเก่ง
เป็นร่มโพล่มไทร
แฟนหล่อๆนะคะ
ไม่ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
แฟนยาย
ตาตาหล่ออยู่แล้ว
ตาคือแฟนของยายยายปะ
อ่ะ
ผมอะไรให้ยายปะอ่าให้แม่ร่างกายแข็งแรง
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับ
อยู่กับลูกกับหลานนาน
หอมยายหอมยายที่หอมยายนะ
มา
ๆไปจุ๊บจุ๊บยายปะ
จุ๊บยายก่อนจุ๊บยาย
ให้ยายกับตา
จุ๊บยายก่อนจุ๊บยาย
ก่อน
จุ๊บยายไป
โอ้ยพอแล้วเลิกเล่นนะก่อน
ยายก่อนโอ้ย
อ่า
อืม
อ่าให้แม่ร่างกายแข็งแรง
โอ้โห
อันนี้อ่ะอ่ะให้ลูกเขยให้ อันนี้ของ
เป็นเงินขวัญถุงไป ไปเที่ยวให้สนุกสนุก
ของยายคนเดียวเหมือนกัน
ของยายคนเดียว
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแยกซองให้แล้ว
เออครับ
เฮงเฮงเรื่องนั้นเหรอ
อ่ะรักพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่ร่างกายแข็งแรง
ไปไป
อ่ะอยู่นานๆให้เอ็มกับก๊อฟให้ซองนี้เยอะ
โอเคไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่งสองสามสวัสดี
โอ้โห
ๆ โอ้ยงามอย่างไทย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดียายด้วยค่ะไปเป็นสวัสดียายด้วยค่ะกอดด้วยค่ะกอดด้วยค่ะ
ยายคะมีหมารออยู่ค่ะหมาน้อย เดินทางปลอดภัยนะ นี่ไปนี่ไปหมา นี่ไปหมาเกาใช่ไหม
นี่มันปั๊มหมาเน่าดิ เดี๋ยวลูกไป
ไปละ ให้ป้าป๋ามีความสุขมากๆนะรักษาสุขภาพนะ
อืม อืม
อ่าเอายายไปส่งหลานละเที่ยวให้สนุกนะคะ
ปกติมันจะมีเสียง
พรุ่งนี้ตื่นตีสี่อะไรสามทุ่มยังไม่ได้นอนเลย
ก็ไม่ต้องนอนค่ะ ไปนอนบนบนเครื่องเลยค่ะ
ใช่
เพราะมั่นใจว่ายายไหวอยู่แล้วแหละเพราะถึงยายน่าจะไม่นอนอ่ะ ยายน่าจะไปคิดเลขอ่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับ อั่งเปา
อ่ะไปเราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ
นี่เนี่ยเขาให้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 
หนูจะเอาเปล่า หนูจะเอาเปล่า
หนู
ไม่หนูจะเอาเปล่าอันนั้นไซส์พี่ก๊อฟ
ณเวลาณเวลาบอกยายว่าไงอะไรนะเฮงๆอะไรนะ
ปกติใส่ไซส์ไหน
ยังรวยรวย
เฮงเฮงรวยรวยอ่ะองค์เทพสามตาทำไง สามตาเรามาดนใจ องค์เทพสามตาเรามาดนใจ
แล้วดึงป๊าป๊าหยิบ
ตอนนี้เนี่ยอ้าว
หยิบให้พี่ไข่ก่อน
อ้าว
องค์เทพสามตาเรามาดนใจรวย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 ปะปะรวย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 
ไม่ต้องนอนแล้วล่ะแม่ว่าคืนนี้
อ่ะ bye bye คุณคุณยายก่อนค่ะ bye bye คุณยาย
อันนั้นของอันนั้นของพี่เอ็ม
bye bye ทุกคนอืม
พี่เอ็มเขาลองใส่ มามามาป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้ม
เพราะว่าอุ้มสองคนเลยตายละ
อ้าวแล้วแม่ก็มาส่งหลานเหรอ
ตายละ